คลิปลงยูทูบ
ตรงตรงไหนวะ
ตรงนี้แถวนั้นน่ะเห็นไหมตรงกลางนั่นน่ะต้องจอดไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านโป่งน้ำร้อนจังหวัดลำปางอำเภอเกาะคานะครับ วันนี้เราพากันมาเที่ยวกัน อากาศร้อนมาดูน้ำร้อนกันนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำร้อนหรือเปล่าไม่
ใช่ครับ วันนี้เป็นบ่อน้ำร้อน
ไม่ ไม่เคยมาเหมือนกัน
ลำปางปลายทางฝันนะครับ โป่งน้ำร้อนเกาะคา สถานที่ที่ต้องมาเยือนอีกที่หนึ่งนะครับ ของที่นี่ แต่ก่อนน้ำก็จะเยอะนะครับคุณผู้ชม นี่ ก็เดือดอยู่นะ น้ำเดือดปุดๆอยู่เลย อืม ตรงนี้จะลึกกว่านะครับ ลึกกว่าแล้วน้ำก็จะเดือดกว่า
ให้ทัพทิมแนะนำสิ
เขาลงไปอะมึงคือมันก็มีหน้ามึงหาว่าเนาะ ต้องมึงลงไปดิ
มันร้อนไหมเนี่ย
มันก็น่าจะร้อนอยู่ดูลักษณะน้ำมันเดือดดิ
ตรงตรงว่านะ ถึงมันไม่ร้อนเพราะน้ำก็ร้อนเพราะแดดแหละ แดดแรงขนาดเนี้ย ดูน้ำบุบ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  ไม่เคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
จะถึงลูกเขา
บรรยากาศก็ดีดี ดีบ่เหรอ บรรยากาศก็ได้อยู่เด้เนาะ
ดีอยู่
เกาะคานี่ก็มีหม่องเที่ยวหลายอยู่เด้
บรรยากาศร้อนมากเลย
บ้านไผนี่เกาะคานี่บ้านไผ
บ้านผมครับ
บ้านคิงกะ
เออบ้านกูเนี่ย
บ้านมึงกะ
โอ้ไปบอยไปเดียวเอาเฟซบุ๊กกูปิ๋ว
ครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยว
คลิปหน้าปากันลำปางหลวง
ไปดู สถานที่ไหนว่า เราจะไปที่ไหน เอ๊ะกุญแจรถอยู่ไหน ไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับ